สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม ตอนนี้แอดก็สิมาให้แนวทาง กันต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วบ่เข้าพี่น้อง เลขมันออก411เลขล่างก็ออก92เข้าตัวเลขวิ่งเข้าตัว2อันนี้เป็นบนล่างนะพี่น้องอันนี้ให้เป็นบนล่าง จับคู่ก็มีแต่หลักหนึ่งก็มีแต่1 2 1 3 1 4เลขมันออก411จับคู่ว่าเขา ส่วนเลขวิ่งก็ให้วิ่ง2กับ5เข่าตัว2นะครับท่านผู้ชมเข่าล่างเข่า2ล่าง เลขมันออกเป่าเลขมันเบิ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาตามกันต่อพี่น้อง ก็ได้หาจับจองลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ก็มาแล้วมื้อนี้วันที่5มื้อนี้วันที่5ลอตเตอรี่ก็มาแล้ว วันที่16 2 5 6 6งวดวันที่16กุมภาพันธ์2566ส่วนเลขติดเลขวิน เลขติด2 3 4 6 7 8เลขเด็กติดเลขวินกับ2 3 4 6 7 8 จับคู่ บนล่างนะพี่น้องบนล่าง บน บนล่าง 2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8 ก็มีเก้าคู่เก้าหางนะครับท่านผู้ชมมีเก้าคู่ มีเก้าคู่บนล่าง บนล่างนี่ก็กลับตัวนะพี่น้องนะ กลับตัวด้วย เพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลักนะครับท่านผู้ชม เลขไม่ได้ปักหลักกลับตัวด้วยเก้าคู่เก้าหาง วิ่ง 4 6 วิ่ง4กับ6วิ่ง4กับ6งวดที่แล้วก็ให้วิ่ง งวดที่แล้วก็2กับ5งวดที่แล้ว2กับ5งวดนี้4กับ6วิ่ง4กับ6ถ้าจะเน้นก็เน้นติด4นะพี่น้อง ติด4ติด6 ส่วนเลขติดเลขวิน เลขติดเลขวินก็มี2 3 4 6 7 8จับคู่ออกมาก็ได้6 2เว้ย2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8วิ่งลูดวิ่งบนล่าง4กับ6ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด6ติด4นะพี่น้องเด้อ ตัวเน้นก็เน้นติด6ติด4ไทย FC ถ้ามัก72 82สี่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ ก็มี27 37 28 38ไปหาลอตเตอรี่ได้พี่น้องเอ้ยตรงเลขในใจตัวใดก็ ไปจัดลอตเตอรี่คนละใบสองใบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาตามนี้ครับผมแคปหน้าจอไว้ อันนี้เป็นบนล่างนะครับเด้อบนล่าง เอาแอดอีกทั่วหนึ่งรอบพี่น้อง26 27 28 36 37 38 46 47 48วิ่ง4กับ6ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านได้พี่น้องได้ จะแอดเฉยเบิ่งเลขกัน เลขในตารางบนล่างได้พี่น้องได้ เลขในตารางบนล่าง เลขล็อกสำเร็จ เลขล็อกสำเร็จ หลักสอง หลักสองก็มี26 27 26 27หลัก28บ่มีแล้วพี่น้อง มาดูหลักสามล่างหลักสามบน หลักสามก็มี36 37 38 36 37 38มาเบิ่งหลักสี่ หลักสี่มี46 4มี46 48 46 48 46 48 หลักสี่บ่มี47เด้อพี่น้อง อันนี้บน อันนี้เป็นบนล่างเด้อพี่น้อง บนล่าง ก็มาเบิ่งละล่างบัดนี้พี่น้อง ล่าง ล่างหลักสอง หลักสองนี่ก็มี62มี26 27ตรงกัน หลักสาม36 37 38ตรงกัน ถ้าหลักสี่ ตรงกันนะพี่น้องเด้อเลขตรงกัน บนล่างตรงกันเอาวันที่16กุมภาขอให้ท่านผู้ชมสุขๆกันมาเรื่อยๆแห้ง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม